วันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็คือวันนั้นอยู่กองพอดีกองตะวันตัดบุรพาครับช่องวันนี่ ก็เหมือนเดิมก็คือน้องๆก็มาเซอร์ไพรส์กันอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างงี้นะจะเป็นคนขี้เขินอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปกองเราก็รู้อยู่แล้วว่าเออเขาต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็สนุกสนุกกันวันนั้นก็มีสนมีน้องแป้งมีน้องแฟนๆอะไรเงี้ยครับผู้กำกับอืม
อืมไม่ได้ ไม่ได้มีไปฉลองกับใครเป็นพิเศษที่ไหน
ไม่ไม่มีงงไม่มีขายไม่มีครับไม่มีเพราะว่าตอนแรกมัน มันเป็นคิวละครพอดีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อืม
แล้วปีนี้มีของขวัญพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ไหมพี่ป้อง
ปีนี้ได้ของขวัญอะไรพิเศษไหมคะคุณป้องคะ
ยังไม่มีเลยยัง
ทำงานเหนื่อยมาตลอด
มีวางแผน
ไม่มีอยากได้เกมอยากได้เกม Family เครื่องแดงอ่ะสมัยได้ป่ะสมัยโบราณอ่ะ
โอ้
มันหาซื้อยากมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็วันนั้นเห็นเห็นต้นหอมลงเพราะของผ้ากุ้งก็จะฝากเขาซื้อ
ค่ะ
อ๋อ
แค่นั้นที่ว่าอยากได้เพราะว่ามันของเก่าหายาก
เป็นเกมกดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะเกม family ไงเกมกด
เกม Family เครื่องแดงสมัยก่อนนะเออแต่ตอนนี้มันหายากแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออแล้วไม่ไม่มีสาวๆอย่างงี้ซื้อให้เลยเหรอ
ไม่มีครับ
ถ้าใคร
ไม่มีคุยเลย
อุตส่าห์หลอกต้นหอมมันไม่ยอมซื้อให้
อ่าถ้าใครซื้อให้นี่รักตายเลยวะเนี่ย
<laughs> คุณเล่นเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ถามผมอยากได้อะไรผมก็อยากได้สิ่งนี้อะไรแค่นั้นเองไม่รู้จริงๆก็ไม่อยากได้อะไรเท่าไหร่เฉยๆ
แต่ล่าสุดมีคนเห็นว่าเดินควงกับสาวจนมีภาพถ่ายมาได้
ไม่เห็นมีเลยนะขอดูหน่อย
อันนี้ก็
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
เรียกว่าเป็นหลักฐาน
โอ้ วงการบันเทิงไทยเอาอย่างนี้แล้วเหรอ
อ่ะ แล้วก็เลื่อนมาอีกภาพหนึ่ง
โอ้โหนี่นานแล้วอันนี้เป็นงาน Wrangler
สาวคนนี้เป็นใครครับ
เป็นน้องก็ทำงานอยู่ที่ Wrangler ประเทศไทยครับแล้วก็ไปทำงานให้เขาบ้าง ก็คือเวลาไป organize มางานอย่างเงี้ยก็เลยกับผู้จัดการเดินกับ organize เดินกับเจ้าของแบรนด์เท่านั้นเอง
อืม
คือจริงๆภาพเนี่ยผมผมไม่ได้ท้านะสังเกตแล้วผมไม่มีนะครับจับมือถือแขนโอบคือทุกคนเดินด้วยงานกับเดินด้วยความเป็นเพื่อนเท่านั้นจริงๆเขาสังเกตดูก็ไม่มีอะไร
แต่ในข่าวเขียนแบบประมาณว่าคนคนนี้แหละคือสาวคนใหม่ของพี่ป้อง
ผมอยากถามมันรู้ได้ยังไงวะครับ
เออ
รู้ก่อนผมอีกคือบางทีเขาเขียนมั่วไปเรื่อยครับ
เป็นสาวที่แบบว่าติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยเรา
ครับก็ทำงานกันผมทำงานอย่างนี้ก็แบรนด์นาฬิกาแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์กางเกงยีนแบรนด์กระเป๋าทุกอย่างผมทำมาหมดแล้ว
อืม
วันนั้นก็คุยกับเจ้าของแบรนด์หรืออะไรก็คือเขาเรียกว่าอะไรก็ทำงานเป็นงานงานหนึ่งเท่านั้นเอง
ได้ตอนตอนนั้นเราได้มีเห็นไหมครับว่าเราที่แอบถ่ายหรือว่าเราไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับถ้ารู้ก็อืม ไม่รู้ไม่รู้ครับก็ดูในรูปผมก็ไม่รู้ตัว
แล้วได้ แต่ว่าพี่คนนั้นอย่างเงี้ยกลัวเขาจะเสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ยไปตกเป็นเขา
ไม่ครับเพราะว่าเขาก็อยู่เขาก็ทำงานอย่างนี้ในแบบที่เดินให้เขาแบรนด์เขาก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
อ๋อ
มีเยอะแยะเพราะมันก็กับคนอื่นก็มีเยอะแยะคือจริงๆมันเป็นแค่ไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้จะจุดประเด็นอะไรเพราะว่าก็ทำงานธรรมดา
เรียกว่าโสดสนิทนะคะตอนนี้
สนิทครับ
จะมีต่อสายตรงไปหาพี่เขาไหมครับว่าเป็นข่าวกับเราแล้ว
อันนี้เก่ามาก
แต่หนังสือมันเพิ่งลงเลยนะเล่มเนี้ย
เก่ามากผมเห็นตั้งนานแล้วอันนี้ไม่มีอะไรเก่ามากเก่ามาก
เอาคือไม่มีอะไรไม่มีสาวคุยเลยไม่เหงาอะไรอย่างนี้เลย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ไม่เหงาไอ้เหงาไม่ค่อยเหงา ครับ
เออช่วงนี้คือ
จะถามอะไรจะบอกแต่ใช่ไหม
เป็นเพราะว่าทำงานเยอะอะไรอย่างนี้เลยครับหรือว่า
ไม่หรอกครับจริงๆก็มีช่วงช่วงที่แฟนมีแฟนทุกคนก็รู้ ช่วงที่ไม่มีก็รู้ก็คือคงไม่ได้ใครมีแฟนตลอดเวลาคือถ้ามีแฟนหรือแต่งงานมีแล้วไม่ดี มีแล้วทิ้งเขาขว้างเขาหรือไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับใครไปพูดตัวผมมี
อ่าอ่า
มีแล้วไม่ดีอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่มั่นใจก็อย่ามีเพิ่งมีดีกว่าเพราะมันก็แบบสงสารอะไรเงี้ยคือผมผมไม่มั่นใจผมก็เลยยังไม่มี
ถ้าในอนาคตมีก็คือแต่งงานเลย
ถ้ามีก็คงต้องมั่นใจว่าดูแลเขาได้ดีอะไรเงี้ยครับเพราะอันนี้พูดจริงๆว่าแบบถ้าถ้าไม่ดีก็มันมันสงสาร
แสแสดงว่าที่ผ่านมาคืออาจจะดูแลไม่ดีไม่เต็มที่
ก็คงงั้นแหละครับ
ไม่กลัวคนอื่นแซง
ก็ถามอย่างนี้ก็ต้องงั้นแหละครับ
ไม่กลัวคนอื่นเขาแซงนงแซงหน้าแล้วมีอาการนงอาการนอยอะไรไหม
มีใครหมายปองไหมคะพี่ป้อง
ก็แซงไปกันไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วครับก็อย่างที่บอกแหละว่าคนเราไม่เหมือนกันความสุขไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบแต่งงานมีครอบครัวบางคนชอบเดินทางบางคนชอบเล่นกีฬานู่นนี่คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ผม happy กับมันผมก็โอเคก็คิดเหมือนกันนะเออแก่หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าก็ไม่อยากไปทำตามกฎก็เรียกว่าอะไรบรรทัดฐานของสังคมใครกำหนดว่าต้องแต่งตอนนี้ต้องมีลูกตอนนี้หรือหรือต้องมีลูกใครบอกคือคิดกันเองลองลองถามตัวเองว่าเราชอบแบบไหนเพราะคนเราใช้ชีวิตไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แสดงเราว่าเราไม่ได้นายกับเรื่องการแต่งงานไม่ได้อยาก
ก็ถ้ามีคนที่เราชอบคนที่เรามั่นใจว่าดูแลเขาได้ก็อยากแต่งเนาะเพราะว่าก็ต้องให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าแต่ที่บอกแต่งงานก็เรื่องใหญ่ผมเห็นเพื่อนๆแต่งมีลูกเลยแบบดูชีวิตเปลี่ยนดูแบบอู้อะไรเงี้ยคิดว่าจะเป็นเราเล่นกับหลานอย่างเงี้ย
อืม เออ
เล่นชั่วโมงชั่วโมงโอเคนะแต่ให้เล่นตลอดเวลาก็รู้สึกว่าโอ้หน้าที่พ่อแม่มันยิ่งใหญ่เนาะมันไม่ใช่ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ารักอิสระมากกว่า
ตอนนี้ก็คงเป็นอย่างนั้น
อยากท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้เหมือนเดิมโสดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมก็นึกจะไปอ่ะดำน้ำก็ไปนึกจะไปเมืองนอกก็ไปคือตอนที่มีเราก็รู้ไงว่าอ่ะก็ต้องไม่ใช่ขออนุญาตก็ต้องบอกต้องอะไรต้องดราม่ามันก็จะแบบไม่สะดวกอะไรเงี้ย